เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนกันนะครับวันนี้ นี่คือเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ด้านหลัง นี่ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ มันจะมาสีตำหนิ ความคมชัด อืมครับความคมชัด เหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน สวยนะครับเนื้ออัลปาก้า ลงยาจีวร สวยมากครับรุ่นนี้ อันนี้เลข นัมเบอร์ ห้าเก้าสองศูนย์สอง นี่โค้ด โค้ดหัวเสือเนื้ออัลปาก้า อันนี้เนื้อสนวน เนื้อมหาสนวน นี่เนื้อมหาสนวน มีเส้น มีเส้นแตก ตรงเสือพ่นไฟ นี่นะครับความคมชัด สวย ความคมชัด สวยมาก นี่นะครับความคมชัด เนื้อมหาสนวน นี่เนื้อ เนื้อทองแดง ลงดำ นี่ครับสวย นี่ โคดมิ ลงยาจีวร เนื้อมหาสนวน